ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมารีวิวเจ้าตัวครอสสี่ทางนะครับ นี่เลยนะครับ อันนี้เป็นครอสอย่างเดียวนะครับ เป็นครอสสี่ทาง นะครับ แล้วก็จะมีพวก นี่นะครับปลั๊กไฟนะครับ ปลั๊กไฟแล้วก็ เป็นปรี่ครอสสามทางนะครับ มีสามทางสองไม้นะครับ ก็มีหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับ <laughs> สนใจอะไรก็ สั่งได้เลยนะครับ วันนี้ก็จะมาเจาะจงเจ้าตัวครอสตัวนี้ อย่างเดียวเลยนะครับ ก็เป็นครอสสี่ทางนะครับ หลายท่านก็ถามกันเข้ามานะครับสำหรับท่านที่ไม่เคยใช้พวกครอสแบบนี้นะครับ หรือ ลูกค้ามือใหม่นะครับ สอบถามกันเข้ามาว่าสี่ทางสามทางมันคืออะไรสองทางคืออะไรนะครับ คำว่าสามทางสี่ทางนะครับสามทางก็คือสามเสียงนะครับสี่ทางก็คือสี่เสียงนะครับ แค่นั้นเองนะครับ คือเรียกกันง่ายๆก็คือว่าสี่ทางสามทาง มันจะเป็นประมาณนั้นนะครับ และสองทางก็คือว่า กลางแหลมรวมนะครับ เบสแยกนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ผิดถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ คอร์สตัวนี้นะครับก็จะเป็นสี่ทางนะครับสี่เสียงก็จะมี เสียงเบสนะครับ เสียงกลาง อันนี้เป็นกลางกระดาษนะครับ แล้วก็ horn แล้วก็เสียงแหลมนะครับ สวิตช์ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์เลือก ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ สัญญาณ Input เข้าด้านหลังนะครับ ที่มาจากเครื่องเล่นนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น master คุมเสียงอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือคุมเสียงที่มาจากมิกเซอร์หรือว่า จากอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่สัญญาณภายนอกเข้ามานะครับ เพื่อจะส่งสัญญาณ จาก volume ตัวนี้ มาเลี้ยงชุดนี้นะครับ ส่งออก power นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนย่านปรับนะครับ ก็จะมีตัวนี้ก็จะเป็นเร่งเสียงนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ มันเป็นคล้ายๆตามทางนะครับ มันเป็นสาม volume อันนี้ก็คือจะปรับความถี่ได้เยอะนะครับ สี่ทางแบบสาม volume นะครับ อันนี้ก็จะเร่งเสียง อันนี้ก็ปรับความถี่นะครับ อันนี้เหมือนกันเร่งเสียง อันนี้ปรับความถี่ชอบ horn เล็ก horn ใหญ่นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันชอบกลางเล็กกลางใหญ่ก็ เร่งได้นะครับ ปรับได้ตามใจชอบนะครับ ส่วนเบสก็เหมือนกันนะครับ เบสนุ่มเบสแข็งนะครับ แต่ตัวนี้มันจะพิเศษตรงที่ว่าสวิตช์ตัวนี้มันไม่ใช่สวิตช์ที่ว่าจะยกแล้วจะทำให้เบสแรงขึ้นนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ มันจะทำต่างกับไอตัวปรี่ครอสสามทางนะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นสวิตช์ที่ว่าจะทำให้เบสนุ่มเบสแข็งนะครับ เลือกเบสได้นะครับ ถ้าสมมติลูกค้าเอาเอาไว้แบบนี้นะครับ เบสมันจะออกแนวแข็งๆหน่อยนะครับ แต่ถ้ายกยกขึ้นเมื่อไหร่นะครับ เบสจะเป็นลูกเบสนุ่มนะครับ เป็นลูกใหญ่ๆนะครับ สไตล์คล้ายๆ พวกรถยนต์เนี่ยครับ <laughs> แต่ถ้ายกลงเมื่อไหร่นะครับ กดลงมันจะเบสออกแข็งนะครับ อันนี้แล้วแต่ชอบนะครับ อันนี้ก็ทำ สำรองไว้นะครับ ส่วนภายในนะครับ ภายในก็เป็นนี่เลยนะครับ วงจร ของผมเองนะครับ อันนี้ก็ลงอะไรเองทุกอย่างนะครับ ชุดเบสนะครับ ก็จะมี buffer ข้างหลังนะครับ รับรองเบสแรงแน่นอนนะครับ ตัวนี้ ชุด หม้อแปลงก็เป็นลูกใหญ่เลยนะครับหนึ่งแอมป์นะครับ ภายในประมาณนี้เลยนะครับ นี่ เรื่องแนวเสียงนะครับ อันนี้ลูกค้าต้องลองด้วยตัวเองนะครับ ว่าจะชอบแบบนี้หรือเปล่านะครับ ลองดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ ได้ตามนี้เลยนะครับ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ สำหรับตัวสี่ทางนะครับ เมื่อคืนนะครับ คลิปที่ว่าผมลงเป็นตัวสามทางนะครับ ตัวนั้นจริงๆผมตั้งใจรีวิวให้ รายละเอียดครบถ้วนเลยนะครับ ตัวสามทางนั้น เผอิญว่ามันติดเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ <laughs> ก็เลยต้องลบคลิปบางส่วนออกไปนะครับ ก็เลยเหลือแค่นั้นนะครับ เลยไม่เข้าใจอะไรเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะทำให้ใหม่นะครับว่า ตัวนั้นมันมีอะไรบ้างนะครับ ตัวสามทางนะครับ มันก็จะคล้ายๆกันนี่แหละครับ เหมือนกันเลย ถ้าเอาง่ายๆเลยนะครับ ก็เหมือนกัน ต่างแค่มีฮอนเข้ามาแค่นั้นเองนะครับ ที่เหลือก็เล่นเหมือนกันหมดเลยนะครับ ตัวนี้ไฟวิ่งมันจะแบบแยกนะครับ ก็แยกเสียงใครเสียงมันไปเลยนะครับ เนี่ย เสียงเบส เสียงกลาง เสียงฮอน เสียงแหลมนะครับ มันแยกอิสระไปเลยนะครับ จะไม่วิ่งรวมเหมือน เหมือนอ่าตัวปรี่ครอสนะครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวผมพาดูด้านหลังนะครับว่า มันมีเสียบอะไรบ้างนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมี แจ็ค สัญญาณเข้านะครับ มาจากมิกเซอร์ของเรานะครับ ก็มาเข้าตรงนี้นะครับ มาจากมิกเซอร์หรือว่ามาจาก อี คิว นั่นแหละนะครับ มันมีแจ็คสองแบบก็จะมีแจ็ค อาร์ ซี เอ แบบนี้นะครับ แล้วก็แจ็ค phone เลือกใช้ได้เลยนะครับ ถัดมานะครับ อันนี้ก็จะเป็น เสียงแหลม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสียง horn ตัวนี้ก็จะเป็นเสียงกลางกระดาษนะครับ อันนี้ก็จะเป็น sub bass นะครับ ก็แถวบน เป็นข้าง L นะครับ L ทั้งหมด แถวล่างเป็นข้าง R นะครับ แล้วก็จะมีกระบอกฟิวส์นะครับด้านหลัง หนึ่งตัวแล้วก็จะมี ปลั๊ก เอ ซี out ตรงนี้นะครับ เอาไว้เสียบอะไรต่างๆนะครับพวกพวก อี คิว พวกอะไรเนี่ยเสียบได้รูหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับด้านหลังนะครับ ตัวนี้นะครับย้ำอีกทีว่าทำมาสำหรับท่านที่ชอบ แนวแบบว่าเอาไปใส่พวก อี คิว พวกมิกเซอร์อะไรพวกนี้นะครับ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ชอบแบบว่าตัวเดียวจบเลยไม่ต้องการอะไรยุ่งยากก็ นี่นะครับจัดเป็น pre cross แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือไม่ต้องไม่ต้องมีเครื่องปรุง อ่านอกมาเสริมแล้วนะครับ ลูกค้าเอาไปก็เสียบสัญญาณเข้าพวกเครื่องเล่นนะครับพวกโทรศัพท์พวก โน้ตบุ๊กอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันมีเสียงนะครับ ก็จบแล้วนะครับตัวนี้ ไม่ต้องมีมิกเซอร์มีอะไรมาเสริมนะครับ ถ้า pre cross แบบนี้นะครับมันไม่เหมาะที่จะเอาไปซ้อนกับพวกมิกเซอร์ หรือ อี คิว นะครับ เพราะว่าในตัวนี้มันจะมี pre อยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดเราซ้อนพวก pre นอกหรือว่ามิกเซอร์หรือ อี คิว เงี้ยถ้าเกิดเราปรับไม่เก่งนะครับมันจะทำให้สัญญาณล้นนะครับ สัญญาณล้นมันเป็นยังไงก็คือว่าเสียงมันจะผ้าเบลอไปเลยนะครับเบสมันจะออกแบบ ฟังไม่เพราะนะครับ มันเป็นแบบนั้นนะครับ ถ้าเกิดเราเราไล่เสียงเก่งมันก็ใช้ได้นะครับพวก ต่อ mix เข้าไปได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าลูกค้าอยากจะใช้ mix ด้วย แล้วก็อยากจะใช้ อี คิว ด้วยนะครับแนะนำเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยเป็นคอร์สแบบนี้มันจะไม่มี pre นะครับ มันจะไม่มี pre ในตัวนะครับ อันนี้ก็เหมาะสำหรับที่ว่าเราจะไปใช้ mix ต่อเข้าไปหรือว่ามี อี คิว เข้าไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ปลั๊กไฟก็ยังมีนะครับปลั๊กไฟก็ ทำอยู่เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะอัพราคาที่นิดนิดนึงนะครับ เพราะว่า ผมจะเพิ่มขนาดสายไฟ จะเพิ่มขนาดสาย เอ ซี จากเดิมมันก็อยู่ สองจุดห้า นะครับ ผมจะเพิ่มให้เป็นทักเบอร์สี่นะครับ แล้วปลั๊กก็จะเป็นอย่างดีให้นะครับก็อาจจะเพิ่มนิดหน่อยนะครับไม่แพงมากนะครับ เดี๋ยวผมจะ รีวิวให้อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับปลั๊กไฟนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ปรี่ครอสสามทางสองไมค์นะครับ มีลูกค้าหลายท่านสอบถามมาว่ามันเล่นสองทางได้ไหม อันนี้ มันมีไมค์สองตัว แล้วก็มีแยกเบสกลางแหลมนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้นะครับ ถ้าลูกค้าไม่สั่งผมจะไม่ทำให้นะครับ ระบบสองทางนะครับ ถ้าให้ผมทำปกติผมก็จะทำเป็นสามทางไปเลยนะครับ มันจะเล่นสองทางไม่ได้นะครับ ถ้าลูกค้าสั่งผมก็ทำให้ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าแต่ถ้ารุ่นแบบนี้นะครับ ผมทำให้เลยนะครับ สั่งไม่สั่งผมก็ทำทิ้งไปเลยนะครับ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ ตัวนี้ก็ สามพันเก้าร้อย นะครับ ไฟสามแถว อันนี้ สี่พันเก้าร้อย นะครับ เลือกใช้ได้ตามใจชอบนะครับ ก็ตัวคอร์สตัวนี้นะครับ แล้วก็ปลั๊กไฟตัวนี้นะครับ เป็นของลูกค้าจังหวัดอ่างทองนะครับ ก็มีเจ้าของเรียบร้อยนะครับ ก็โอเคนะครับ คลิปนี้ก็โอเคนะครับถ้า
ไม่มีอะไรละ
อันใดที่ผมพูดไปแล้วมันไม่ถูกนะครับ มันผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ บางทีผมก็อธิบายแบบบ้านๆนะครับ ไม่ได้มีหลักการอะไรมากมายนะครับ ก็คือเอาเอาตามการใช้งานนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวจะลอง เปิดเสียงให้ฟังนะครับ ว่าแนวเสียงมันออกมาประมาณไหนนะครับ จะใช้กับมิกตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ลองดูนะครับ จะไม่ได้ต่อฮอนนะครับ เพราะว่าผมที่บ้านไม่มีฮอนนะครับ มีแค่กลางกระแหลมนะครับ แล้วก็ซับเบสนะครับ